กับวันนี้เป็นโอกาสดีครับ พระภิกษุและสามเณรที่บรรพชาอุปสมบท ภาคฤดูร้อนณวัดบ้านแป้น
ครับ
ได้เข้ามากราบ
กราบ
สวดมนต์ณวิหารเก่า พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางในวันนี้
กราบ ไหว้พระพร้อมกันนะครับ อิมินา สกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโตภวภาคณมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม เราจะเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนของการฝากตัวเป็นศิษย์นะครับ สาธุกุศลครูบาอาจารย์ทั้งหลายครูบาครูบาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดโป่งชัยธนันตระที่นี่ ขอจิตตดวงวิญญาณของหลวงปู่พระครูปัญญาโสภิตเจ้าอดีตเจ้าวาดวัดโป่งชัยอดีตเจ้าคณะอำเภอแจ้ห่มเป็นสักขีพยานในธรณีตนมีฤทธีอิทธิฤทธีเตจะเทวบุตรเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีอิทธิปารมีทั้งหลาย ขอขอให้มาเป็นสักขีพยานในวันนี้นะอ่าผมพระตีติขะปัญโย ลูกศิษย์ลูกหาวัดบันแปนได้นำสาธารณศิษยานุศิษย์ วัดบันแปนที่เข้าโครงการบวชภาคฤดูร้อนบรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นหกรุ่นสว่างศรัทธา เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครบรอบเจ็ดสิบพรรษาได้นำลูกศิษย์ลูกหา มาถวายขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์ทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดโป่งชัยธนันตระที่นี่ก็ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษา พกห่มงำเก่าของลูกศิษย์ลูกหากูกูบุคคลในวันนี้ก็ขอผมไว้ไว้ใจลูกศิษย์ลูกหาออกเมื่อศึกหาลาเพศหรือว่าเรียนหนังสือหรือว่าทำกิจการสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนามีความเจริญในหน้าที่การเงินการงานมีความเจริญในหน้าที่ของ การเรียนต่อต่อไปนะครับเนอ หันหัวไปหันหันไปหูไป โอเค อ่าตอนนี้ว่าตามพระอาจารย์นะครับพนมมือถือดอกไม้นะครับ เดี๋ยวหลังจากพระพระอาจารย์ว่าหันธรรมยังเสร็จแล้วเธอก็อาริอาจาริโยนะครับ
นี่ดอกไม้ไม่เป็นไร
ท่านธรรมยังพุทธสาภควะโตโภภาคณมะกรากรังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาจาริโยเมพันเตโหหิ อาจาริโยเมพันเตโหหิ
อาจาริโยเมปันเตโหหิ
อาจาริโยเมพันเตโหหิ
อาจาริโยเมปันเตโหหิ
อาชตะเคธานิเทโร
อาชตะเกตานิเทโร
ไมหังพาโร
ไมหังคาโร
อะหัมปิเทระสะพาโร
อะหังปิเทระสะคาโร
อาชตะเคธานิเทโร
อาชตะเกตานิเทโร
ไมหังพาโร
ไมหังคาโร
อะหัมปิเทระสะพาโร
อะหัมปิเทระสะคาโร
อาชตะเคธานิเทโร
อาชตะเกตานิเทโร
ไมหังพาโร
ไมหังคาโร
อะหัมปิเทระสะพาโร
อะหัมปิเทระสะคาโร
ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้
ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เอ่ยชื่อตัวเองครับ พระอะไรนายอะไรนะครับ ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
ให้อยู่ในความดูแล ของพระอาจารย์ คณะสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย วัดโป่งชัย แห่งนี้ ได้โปรดเมตตา ให้อยู่ด้วยความดูแลได้อยู่ในความดูแล ของพระอาจารย์
ของพระอาจารย์
พระสงฆ์
พระสงฆ์
ให้การอบรมสั่งสอน
ให้การอบรมสั่งสอน
รักษา แก่ข้าพเจ้า ทั้งหลาย เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ในการศึกษา ในการดำเนินชีวิต ในหน้าที่การงาน การเงิน ทั้งภพทั้งภพ
ทั้งภพ
ชาตินี้
ชาตินี้
ชาติหน้า
ชาติหน้า
และเพื่อประโยชน์
และเพื่อประโยชน์
แก่การกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน
แก่การกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในปัจจุบันชาตินี้เทอญ
ในปัจจุบันชาตินี้
กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ตอนนี้เอาพานเอาพานวางนะครับ อ้าว เดี๋ยวพานเอาพานนี้มาวางข้างบนนี้ พานวางข้างบนนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะถวายดอก วางดอกไม้ ตาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสบุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยอาทินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกาสาติมหาการุณิโกนาโถหิตายาสาปปานินางปุเรตุปารมีสาปาปาโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัตเทนะโหตุเตชยมังคลังขยันโตโพธิยามูเลสักยานังนา
ทิวาตันโนเอวาตวาวิจโยโหหิชยา
ชยาสุชยมังคะเลอปลาทิสปาลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกตังภพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจารีสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกาตัวนลพันตาเทปทักขิเนภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาสาพธรรมานุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาสาพสังฆานุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตอโลค
ชยพันเล
ครับวันนี้หลวงปู่ก็ได้ร่วมบุญ ถวาย ถวายน้ำปานะ กับ กับพระภิกษุสามเณรที่มาสวดมนต์วันนี้เนาะ เป็น คลายร้อนเป็นเครื่องดื่มคลายร้อน ทั้งหมดหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกลวยหนึ่งร้อยถุงเนาะ เดี๋ยวรอสามเณรสามเณรลงมาจากโบสถ์ก็จะได้ มารับ ไปรับประทานรับฉันกันเนาะ ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมอนุโมทนาบุญกับหลวงปู่ในวันนี้ครับขออนุโมทนาสาธุ
เครื่องตั้งแถว
ก็เดี๋ยวเสร็จจากตอนนั้นแล้วก็จะให้ท่านมา รับ <coughs> เป็นเครื่องดื่ม เย็นๆนะเย็นๆอาจจะไม่เย็นเท่าไหร่เนื่องจากว่า เราใช้น้ำแข็งแช่ <laughs> น้ำแข็งแช่นะก็ก็เย็นบ้างนะเดี๋ยวครับ ได้ฉันคลายร้อนกันตอนนี้วันนี้อากาศร้อนเนาะ ครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งตอนนี้กำลังถ่ายภาพ ถ่ายภาพหมู่กันอยู่เนาะ
เออเอาลูกหลวงปู่ให้
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ครับ แนวตั้งวัดไฟ
เอาไปอยู่ผมจะเอาไปอยู่กุฏิครบไหม ไปดูอ่าเสาหินอโศกนะครับเสาหินอโศก มาดูนะครับ
งานนิมนต์ฉันหวานหวานเย็นเย็นครับคลายร้อนคลายร้อนได้ครับ
แนะนำหน่อยสถานที่ท่องเที่ยว
ว้าย
อืมมาแล้วครับนิมนต์ครับนิมนต์ครับสามเณรน้อย
เนี่ยว่าอยากไป
หวานเย็นหวานเย็นฉันเย็นเย็นนะครับคลายร้อน สามเณรตัวเล็กๆตัวน้อยๆฉันเยอะ
Aku dia kaki punya.
ได้ดีพี่
ครับเอาอีกได้ไหมครับ
ๆได้ครับได้ครับว่าใครไม่พอได้ใครไม่พอ ไม่ไม่หายก็หายก็ เพิ่มได้ครับเพิ่มได้
ลองไปอยู่ใกล้ๆมาหน่อย
หวานเย็นหวานเย็นหวานหวานเย็นเย็นคลายร้อนครับได้แต่ฉันได้เลยฉันได้เลย
เนี่ยใครเนี่ย เนี่ย
กับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านเนาะที่ได้รับ ชมคลิปของหลวงปู่ร่วมอนุโมทนาบุญใน โอกาสนี้ด้วยโดยพร้อมเพรียงกันขออนุโมทนาสาธุขอ อำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ